ทำ5อย่างนำทางสู่ความสำเร็จ และนี่คือเคล็ดลับ 5 อย่างนะคะ ที่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วแชร์มาให้เราฟังกันค่ะ คุณสามารถที่จะเอามาทดลองทำหรือว่าตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าถ้าคุณทำตามเขา คุณมีทางที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ข้อ 1 ค่ะ คุณมีความฝันได้นะคะ คุณสามารถที่จะตั้งเป้าความฝันไว้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีขีดจำกัด คุณอยากได้แบบไหน คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องไหน คุณฝันเลย และที่สำคัญ คุณควรจะมีเป้าหมาย โดยที่กำหนดระยะเวลาไว้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากคุณจะคิดแล้ว คุณควรจะเขียนบันทึกไว้ด้วยค่ะ หรือทำเป็นดรีมบอร์ดไว้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณตั้งเป้าไว้ เช่น ภายในสิ้นปีนี้ ปลายปี 2565 คุณจะต้องตั้งเป้าที่จะต้องได้เงินเป็นจำนวนกี่หลักเป็นต้นนะคะ ลองทำดูค่ะ คิดแล้วก็เขียนไปเลยนะคะ บันทึกไว้ว่าเราคิดอะไรไว้บ้าง ลงไว้ในสมุดของคุณ แล้วเรามาคอยดูกันค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คุณต้องมีทักษะทั้งเรื่องของการพูดและการฟัง อย่าให้ความสำคัญเฉพาะเรื่องของการพูดนะคะ เพราะว่าการฟังมีประโยชน์แล้วก็สำคัญจริงๆค่ะ บางครั้งเวลาเราต้องคุยกับคนอื่น หรือว่าต้องการสื่อสาร การมีทักษะในเรื่องของการฟังทำให้คุณได้ประโยชน์จากการสื่อสารได้มาก บางทีก็อาจจะมากกว่าเรื่องของการพูดนะคะ พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของทักษะการฟังให้ดีค่ะ หลายๆ ครั้งประโยชน์ที่ได้จากการพูดคุยสื่อสารมาจากการรับฟังนะคะ 3. เรื่องของการเรียนค่ะ การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณขาดความรู้ไม่ได้ค่ะ คุณต้องพยายามศึกษาหาความรู้ ถ้าคุณรู้จริง คุณมีข้อมูลที่สามารถที่จะทำให้คุณพัฒนาในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ความรู้จะทำให้คุณสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็หาทางลัดได้ค่ะ ห้ามลืมเรื่องนี้นะคะ คนสำเร็จทุกคนไม่มีทางที่จะไม่เรียนรู้ค่ะ และข้อ 4 ตามกันมาก็คือ คุณต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ การเรียนรู้และการพัฒนาเป็นเรื่องที่คุณต้องทำ โลกนี้ไม่หยุดในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม คุณก็หยุดไม่ได้นะคะ หลายๆ ครั้งอาจจะทำให้คุณลดระยะเวลา แล้วก็อาจจะมีทางลัดให้คุณ อาจจะทำให้คุณไม่ต้องใช้เวลารอคอยมากมายค่ะ ถ้าคุณมีเรื่องของความรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปเรื่อย ในที่สุดเรื่องของความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังใจซึ่งคุณต้องมีค่ะ ถ้าข้อ 1 คุณตั้งเป้า คุณวาดความฝันไว้แล้ว คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็นับถือตัวเองว่าคุณทำได้ คุณต้องคิดตลอดเวลานะคะว่า ถ้าคุณคิดแล้วลงมือทำทันที คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณสามารถที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง ถ้าคุณคิดแล้วมันจะเป็นแบบนั้นค่ะ อย่าหยุดนับถือตัวเองนะคะ อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดค่ะ คุณจะสำเร็จได้เมื่อคุณมองเห็นภาพว่าคุณทำมันสำเร็จค่ะ Coach Enjoy Success Station Podcast ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ